ครับผม
รวยยกช่องไหมคะ
ครับ
รวยยกหอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วัน
นะคะเด้อ สู่ผู้สู่คนอยู่ทางไกลทางไกล บ่ถืกกะเบิ่งได้คือกัน ทำใจซะก่อน
ค่ะแม่ครู
แม่ครูก็อธิษฐานอยากให้ถืกทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็คือปู่ว่านั่นล่ะ หันเฮาไปเบิ่งคลิปเพิ่นเว้า ปู่ก็เลยว่าคนมันก็รวยบ่พร้อมกันเนาะ
ครับ
มันก็สิมีผู้ได้ผู้บ่ มันแล้วแต่โชค แม้แต่แม่สมพรมาถามคักๆ ลาวบ่คักลาวยังกลับมาถามอีก ปู่ให้ค่าน้ำมันลาว 95 คักๆ เนี่ย
ครับผม
ก็ยังไปตีเป็น 915
แล้วปู่ว่าให้ตรงๆ แล้วยังไปตี
เพราะว่าบางเทื่อบางทีเพิ่นบอกตรงแล้วก็บ่ได้ มันก็สิผิดพลาด แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง แม่สมพรลาวมาอันคักๆ เนาะ เอา ตอบมาหาพ่อแล้ว ตอนสิกลับพ่อก็สิให้ค่าน้ำมันรถได้จัก 95 บาท แล้วก็ว่าเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็กลับมาใหม่อีก บัดนี้มากับนกแก่นแว่น นกแก่นแว่นน่ะเสียงมาฮ้อง 94 บ่ 95 นี่ล่ะเนี่ยมันพลาด
เอาก็ยังบอกไปไหว้
จะตัดปีกออกได้ แม่งบินไกลได้เลย
ปู่ยังบอกให้ไปสักการะบูชาเนี่ยค่ะขันห้ากับพวงมาลัย
เออ
ให้แต่งขันห้า พวงมาลัยเก้าพวง บ่แม่นขันเก้า แล้วก็ว่าอยู่ แม่น แต่ว่าเพียงแต่มื้อสุดท้าย ให้ไปแต่งอันไปหาพญานาคเด้อ ครับ แต่งขันห้า แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
มาแปลพระพา
นั่นล่ะ ขัน
นี่ล่ะ
เราก็เว้ามันก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะค่ะ ที่
ครับ
ถ้าเฮาเบิ่งตาม ติดตามคลิปสิฮู้จัก
ครับ
นี่ล่ะผู้ลางคนโทรมาหาแม่ครูเอาโตเน้นๆ เน้นมันก็จักสิว่าเน้นจังไดเนาะ คือจังโค้งสุดท้ายจังซี่ล่ะ คือเพิ่นให้มา 90 แม่นบ่ 90 94 จังซี่ มันก็เฮาก็ไปลืม 95 ซะบาดนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแต่ทีแรกสิเห็น
ครับ
นี่ล่ะแม่ครูก็ซื้อแต่ทีแรกซื่อๆ เด้ที่ได้เนี่ย ได้ชุดห้าใบ ชุดสามใบ
ครับผม
เนี่ยชุดสองใบ ก็มีแต่ 95
ครับ
แต่ว่า 59 แม่ครูก็หลายคือกัน
ครับ
90 ก็เยอะคือกัน 90 ก็เพิ่นบ่ซื้อเด้ แม่ครูก็ซื้อคือกัน ลางคนว่าซื้อบ่ได้แล้ว ทุนบ่หลาย คันเฮาทุนบ่หลาย เฮาซื้อถิ่มไว้อย่างละใบก็ได้เนาะ
ครับ
แม่น
อย่างละใบสองใบพอได้ลุ้นน่ะนะ
ครับ
ครับผม
เฮาบ่ได้ถึงซื้อถึงขนาดว่าสิซื้อหมดมี เฮาก็พิจารณาเบิ่ง แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้อาศัยปู่นั่นล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ฝันบ่คิวคือเก่า งวดว่าหันก็คือคิวอะนะ
ครับ
สิเก่งกว่าปู่บ่ได้ บ่ได้แท้ บ่ได้แท้ก็ต้องอาศัยปู่คือเก่า ยอมสยบปู่คือเก่านั่นล่ะ ผลสุดท้าย คิวก็คิวได้งวดเดียวเท่านั้นล่ะ คิว 72 ก็บ่ได้เต็มที่เด้ล่ะ อันทางนั้นแม่ครูฝัน อันนี้ก็ถือว่าได้เต็มที่อยู่ ได้ไคกว่าเจ้าของฝันอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยเชื่อความฝันเจ้าของปานใดแม่ครู แต่ว่าบางหามันผัดเข้าเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่ แต่บ่ได้หลาย แต่ว่างวดนี้ถือว่าปู่ให้แก้มืออยู่ ก็ได้หลายเติบ คือวันกับเอกได้หลายอีหลี เขาได้หลายอยู่ แต่ว่าเพราะว่าไอ้วันก็ไปฝันอีกบ่แม่นติ
จ้ะ
และปู่ก็ไปทวงรถเขาอีก แล้วไปทวงไอ้เอกอีก มื้อเช้านี่เด้ เบิ่งคลิปสดๆ ร้อนๆ เนี่ย เราเว้าว่าจั่งใด เราเว้าว่าสิมีโชคใหญ่ติ
ค่ะ
สิได้โชคใหญ่นั่นล่ะ
เจ๊เป็นลักซื้อเด้อซั่น
เออ นั่นล่ะ มันก็หาแค่โชคบ่พร้อมกันเนาะค่ะ มันก็
ครับ
ได้บ่พร้อมกัน ก็ทำใจซะก่อน ผู้ลางคนอาจสิบ่ทันตรวจลอตเตอรี่ อาจสิมีรางวัลก็มีเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เอา ขอให้กำลังใจเอฟซีสู่ผู้สู่คนอยู่ทางบ้าน เพราะว่าผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างหมดเนาะ คันปู่บ่ให้ก็บ่มีเงินสิไปสร้าง เพราะว่าแม่ครูก็สิได้เฮ็ดกฐินค่ะ
ครับ
กฐินก็สิเอาไปรวมนำเพิ่นก็คือวันที่ 5 สิแก่กองกฐินไป เพราะจององค์กฐินอยู่วัดปู่เททองเนาะค่ะ
ครับ
ต้องครบ 56 เห็นบ่
56 กับพลิก
เออ 56 กับพลิกหัวเป็น 59 เนาะ
แม่น
ครบ 56 นั่นล่ะ แล้วก็มีคำ มีหลายอย่างที่ปู่ว่า ไปสร้างพระสังกัจจายน์ต้องไปจม 95 คน
ครับ ครับ
จังสิขึ้น
ครับ
คันจั่งซั้นพระสังกัจจายน์หัวมันเศียรเพิ่นก็บ่ขึ้น
ครับ
นั่นล่ะ เฮาก็กดไปเบิ่งในคลิป
ครับ
ภาษีว่าแม่ครูออกแล้วจะมาเว้าให้คนฟัง มันบ่แม่นค่ะ เพราะว่ามันก็มีคลิปแต่เริ่มต้นแม่นบ่
มีครับ มี
คือเริ่มต้น เนี่ยล่ะค่ะ บัดนี้แม่ครูก็ซื้อแต่เริ่มต้นที่ได้ ปกติบ่ได้ เพราะว่าเลขตัวนี้บ่มีขาย
ครับผม
แม่นบ่มหาเฮง
ครับผม
มื้อนั้นไปวัดปู่เททองเห็นว่า 95 คนถาม ผู้ใดบ่มีครับ ตัวนี้หมดแล้วแม่ครูว่าซั่น 59 95 บ่มีแล้ว มีผมสิเอามาส่งดอก
มันมาอยู่พี้ค่ะ
อยู่นำเจวัน
ของวันดูบาดนี้ อันนี้
อยู่นำเจวันเบิดครับ มันเลยบ่มี
อันบ่แม่น บ่ได้ปนกันเด้อครับ วันผู้ละคน ของวันมาปนเนี่ย วันจะลงกับของแม่เด้อ
เอามา เอามาแม่ 500 ของหนู
บายกันบ่ได้สิ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ของแม่ครูนะคะ ของวันอย่าเอามาไก่ของแม่
ครับ
เพราะว่าของแม่มีสูตรหาใบหลาย
ของหนูได้เลขท้ายสามตัวนั่นเด้อค่ะแม่
ครับ
สองใบเด้อค่ะ
ครับ
331
โอ้
คนใด
ค่ะ
ครับ
คนละได้หลายคือกัน
ครับ
คนละอันหนึ่ง
แต่ว่าแม่นค่ะ ในความฝัน ฝันว่าเลขออก 59
ครับ สองกำครับ สองกำเต็มๆ เลย ครับ
ปู่เลยบอกว่า
นี่แหละ
ให้ไปเอา 95 เด้อลูก รางวัลหลาย
ครับ
เขาไปก็
บอกกินแล้วรวยแล้วลงไปก็แบบเจ๊เอกไปเอาเด้อ ลอตเตอรี่นี้จาก
ครับ
ก่อน พ่อบัดนี้ล่ะ เพิ่นมานั่งถ่าขายอยู่เนี่ย แต่ปู่เลยว่าไป ลงไปเอาว่าซั่น 95 นะ
ยังว่ามื้อนั้นแม่ครู
จังได๋จังเลี้ยง
อยู่เนาะ แม่ครูว่า 97 บ่แม่น บ่แม่น 97 ปู่บอกไปเอา 95 ค่ะ
อันแม่ครูเว้าผิดซื่อๆ
ค่ะ แม่เลย
แต่ว่าอันความเป็นจริงก็คือปู่
ปู่บอกให้ไปเอา 95 ค่ะ ว่าจะเลยได้
เพราะว่าแม่ครูมา 97 เนาะ
ว่าจะได้
เลขฝันนี่เต้
ว่าจะแม่นค่ะ ว่าจะซื้อหลาย
ก็เหยียบถืกอยู่นี่ล่ะ 37 กับ 97
แม่ครู
ก็มีเจ็ดอยู่นี่ล่ะ
95 59 บ่ได้เงินอีหลีค่ะเนี่ย
พูดว่าพากันซื้อ 59 คัก แต่ว่า 95
ปู่มาทวงเลยมาเอา บ่นั้นบ่เอาจักใบค่ะ ค่ะ
ทองก็ได้เต็มว่าซั่น
ได้สู้สู้พระเจ้า
ได้อยู่ ใครอยู่ดอก
เฮกันหมด
ได้เฮถือว่าดีแล้วล่ะ ยิ้มแล้วรวยก็ได้
ครับ ได้ครับ
ได้รางวัล
แตงโมก็ได้
ครับ
ที่คือจังปู่ทวงนั่นล่ะ พ่อไสวก็ได้ เจี๊ยบมหาเฮงก็ได้ นาคน้อยก็ได้ นาคใหญ่บ่ได้นำหมู่ เพราะว่านาคใหญ่ปู่บ่ให้ซื้อ
ครับ
เออ เพิ่นบ่ให้ซื้อ เพราะว่ามัน
นาคน้อย บ่ทันมีโชค จักสิซื้อเลขตัวใดเนาะ ไปจับลอตเตอรี่ไป 95 59 ก็ได้เงินดอก
ได้อีหลี ก็เว้ากับนาคน้อยอยู่เด้ บัดนี้ปู่เราว่า 94 94 คนมา ผู้ละคนมา ปู่อาจสิบังเนาะ มันก็บ่ฮู้จักดอก แม่ครูก็บ่รู้คือกัน
ครับ
บัดนี้เอาปู่ 94 ติ นาคน้อยเรียกว่าคนลงไป ก็ยังว่า 95 ซั่น หายให้นาคน้อยได้ไหม ก็ยังว่า 95 อย่าปาก ว่าซั่น เราละว่าไป ไอ้คำแกก็เลยจำได้ แกก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ ซื้อไว้อยู่เด้ว่าซั่นว่า
แม่นค่ะ ปู่ก็มาบอกตอนสุดท้ายเลยค่ะ มื้อเช้านี้
แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าก็ได้
94 มาน้องเจี๊ยบ ให้ใส่ขันห้าพร้อม ว่าเลยบอกพี่เจี๊ยบ อย่าลืมขันห้าเด้อ 94 ขันห้าพร้อม แม่น 59 เพราะว่าปู่สิให้ตลอด ค่ะ ต่องวดเด้อค่ะ นี่เลขตัวนี้
ครับผม
คิวที่ 5 ลำดับที่ 98 แม่นบ่ค่ะตั้งแต่
ครับ
บ่ขึ้นก็ได้
เริ่มต้นเลย
บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าบ่ขึ้นก็ได้ ว่าซั่นเด้ ไม่ได้ขึ้น แต่ขึ้นก็ได้
ไม่ว่าได้พอ ไม่ว่าได้พอ โอ้ย ผู้ลางคนค้าง ค้างหลายคนอยู่ดิ
โอ้ ค้างอยู่ปู่
ว่ามันค้างแล้วอื่น ว่ามันเจ็บปวดแล้วอื่น
เสียดายดิปู่
ซื้อบ่ได้
เออ แม่น
แม่นปู่
ได้ยินก็ซื้อบ่ได้
ครับ
ซื้อบ่ได้
บ่แม่นว่าอีพ่อบ่บอกเด้อ ว่าซั่น อีพ่อเราเว้าปานนั้น แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ เขาบ่ขายให้ว่าซั่น พ่อก็ยังบอกไปซื้อ แต่มองเขาขายก็ยัง มองเขาบ่ขายแล้วไปซื้อ
เออ
พ่อก็ยังว่าซื้อได้ พ่อก็ยังว่าคันเขาขายให้
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้อยๆ เขาก็ขาย
เออ ปั๊มน้อยๆ เขาขาย ปั๊มใหญ่ๆ เขาบ่ขาย พ่อก็ยังบอกอยู่นั่น
บอกแม่สมพรไปเอา
เออ
ครับผม
อีนั่งสมพร พ่อมันคือว่าได้
โอ้ ปู่บอกคักบอกแน่ ปู่เอ้ย
แม่น
มาหาบอกคักเลย
ครับ ครับ บอกคักบอก
มันเป็นน้ำบอกคักนี่ล่ะเรียกว่าคือ คันให้ตีเอาคันได้
เออ
ตีจนหัวหงอก อีนั่งสมพรให้ตีเก่งก็มอง
ครับ
พาค่าน้ำมันรถเท่าไหร่คะพ่อ 95 บาท พ่อ 95 ติพ่อ ฟังคักคัก 95
นั่นน่ะ เขาก็เลยว่าแล้วแต่ดวง ตามดวงนะลูกเนาะ
ครับ
ได้ยินแต่เอาบ่ได้ นั่นน่ะ ยังตีไปโตใหม่ได้เลย ยังเพี้ยนได้ 95 ว่าซั่น ยังไปฝันอีกแล้ว อีนางสมพร วนไปฝันว่าเสือกะแรงมาแต่ไสอีกบุ โอ๊ย จักสิให้ว่าจังได มารอบสองได้วัน จังว่าฉุนให้อีนางสมพร จังว่าฉุนให้อีนางสมพรได้ เอาจักห้าทะบ่วะ
โอ้
แต่ว่าข้าฉุนเลยเรื่องไทยเก่า ว่าคักมากเลย อีนางนกจังได้ก็ไปฮ้องจังได้ ไปฮ้องที่เก่า ที่เก่า คือว่าฮ้อง 95 95 หามาแล้วจ้ะ ว่าซั่น ให้มันได้หมดประเทศ แม่นฮ้องกับว่าได้คือเก่า มันถือว่าได้กันยังไง เขาว่าให้เนาะ นั่นล่ะ บุญมีแต่กำบัง นั่นล่ะ ผู้ใดบุญมีแต่กำบัง อดเอาสักวัน